Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่น2นะครับผมก็กลับกันเข้ามาแล้วในช่วงวันอาทิตย์ วันที่ลีกนั้นจะดูเดือดแล้วก็รุนแรงที่สุดเลยนะครับผมเมื่อวานต้องขออภัยด้วยนะสำหรับน้อง FC ทั้งหลายนะผมไม่มีเวลาทำคลิปเลยแม้แต่นิดเดียวนะผมก็ดูช็อตของผมไปก่อนก็แล้วกัน <laughs> มีเวลาแบบว่าแค่เว็บๆเว็บๆเท่านั้นนะผมก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะต้องขออภัยทุกคนด้วยนานๆครั้งผมจะ แบบว่าว่างเว้นไม่ลงคลิปเนี่ยมันน้อยมากนะ <laughs> อ่ะมาวันนี้ก็มีข่าวสารของ Jurassic World มากมายเลยนะผมแล้วก็มีการอัปเดตใหม่ที่แบบว่าอะไรกันวะกันเกิดขึ้นเลยทีเดียว อ่ะเริ่มจากสรุปผลลีกก่อนแล้วกันผมก็อยู่ rank Predator วู้ฮู้อันดับที่58นะผมมีแต้มอยู่808นะผมไม่มีเวลาจริงๆ ก็ผู้นำนะผมมีแต้มอยู่ 1,109 เลยเหรอ <laughs> เยอะจัดๆเลยทีเดียวแล้วก็รู้สึกว่าตีฟาดกันอย่างรุนแรงมากเลยนะผมเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่ไงใครๆก็อยากได้นะผมเรียกว่าตีกันอุตลุดเลยทีเดียวก็มีข่าวใหม่ล่ามาด่วนเลยนะ ก็ลีกหน้านะผมก็แน่นอนเลย <laughs> มาเจาะเรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือบูนะผมแต่ว่าคราวนี้เขามาในการปลดล็อกนะผม <laughs> เราจะมีบู level max แล้ว ในที่สุดหลังจากที่อดทนรอคอยมานานนะผมนะอัตรา drop แบงก์ก็สวยโลนเลยทีเดียวแล้วก็ยังมีข่าวใหม่อีกนะครับผมเรียกว่าเป็นข่าวที่สั่นสะเทือนวงการเกมนี้เลยทีเดียว <laughs> เรียกว่ามันมีรายละเอียดแบบว่าโอ้โหนี่ไงเป็น week 1 week 2 week 3 week 4นะผมโอ้ย ทัวร์นาเมนต์ประจำเดือนปลายเดือนนี้นะผมนั่นก็คือกองโกซูคันนะผม รู้แล้วนี่ไง <laughs> ปลายเดือนนี้นะผมกองโกซูคันนะผมกลับมากันอีกแล้วกับร่างไฮบริดน้ำสุดแกร่งสุดเท่นะผมแล้วก็มีทัวร์นาเมนต์ของ VIP ก็คือปากบานนะผม <laughs> ไอ้ปากบานนั่นเองเป็นธาตุน้ำนะผมโอ้โหอิจฉา VIP ว่ะแล้วก็โอ้โหตารางกิจกรรมมากมายเลยนะผมนะมีเอ็กโคด้วยในวันที่ซีซั่น28นะผมน่าจะเป็น ผมว่าน่าจะเป็น ซีซั่น28นี่ผมว่าน่าจะเป็นอะไรอะ season pass ด้วยป่ะไม่มั่นใจนะผม season pass แหละทุกคน <laughs> นะเดี๋ยวดูผมดู season pass มันจะหมดอีกกี่วัน5วันชัดเจนเลยไอ้นี่มัน7วันใช่ไหมที่ผมเห็นตะกี้แวบๆนะแสดงว่าเอ็กโคต้องมานะผมนี่เอ็กโค <laughs> แล้วก็จะมี T-Rex Unlock ป้าเล็กซี่ Unlock ด้วยครับผมนี่ไง Collection X Charging นะผม เร็กซี่ Unlock นะผม จะปลดล็อกป้าเล็กซี่เหรอ <laughs> แล้วก็ Unlock The Big One นะผมน่าจะใช่นะไม่ รอก่อนรอเลยรอเลย <laughs> รอเลยความอยากรู้ต้องรอเลยนะผมนั่นก็รายละเอียดก็มีแค่นี้นะผมก็ถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์ด้วย <laughs> ตื่นเต้นจัดๆเลยกับเกมนี้อะที่ผมเข้ามาในเช้านี้นะผมจะยังไม่ตีลีกนะผมปล่อยให้แบบว่าทุกคนปล่อยของกันไปก่อนเดี๋ยวพวกมึงหมดตัวเมื่อไหร่หรอกถึงเวลากู <laughs> เดี๋ยวเราจะเรียกว่าไล่บทขยี้ทุกคนที่ฝั่งทางแล้วนะผมเช้านี้เอาอะไรกันง่ายๆก่อนผมจะแนะนำไดโนเสาร์สักตัวเอ้ยแนะนำไดโนเสาร์ไม่ได้ว่ะไดโนเสาร์ไว้ตีลีก <laughs> ผมแนะนำเป็นสัตว์ สัตว์น้ำแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆนะผมเอาสัตว์น้ำเถอะนะทุกคน <laughs> สัตว์โลกล้านปีไว้ก็ผมเอาตัวนี้แล้วกัน ชื่อมันก็มีชื่อว่า kaiwhekea นะผมนะ ชื่อโคตรเท่ kaiwhekea <laughs> ก็เป็น ปลาต้องไม่ใช่ปลาดิเป็นอะไรอะเพซิโอซอร์นะผมนะเพซิโอซอร์ก็น่าจะเป็นแปลว่าสัตว์เลื้อยคลานในน้ำนะน่าจะใช่นะ <laughs> ส่วนมากก็จะมีลักษณะเป็นงูที่มีใบพายนะผมคอยาวมาก <laughs> เรียกว่าอาปากหวอเลยทีเดียวอ่ะมาไปดูร่างแรกของมันก่อนนะผม ในร่างแรกของมันนี่สีก็ยังไม่จัดจ้านเท่าไหร่นะผมก็เป็นสีประจำของเกมนี้เลย Jurassic World The Game นะผมก็เป็น สีเทาอ่อนๆนะผมนะ อันนี้เหมือนงูป่าวะ <laughs> อันแรกไม่เหมือนงูเลยอ่ะดูรายละเอียดข้างๆของมันหน่อยนะผมมันก็บอกว่ามันเป็นเพซิโอซอร์ที่อยู่ในปลายยุคของจู เคเทเชียสนะผม <laughs> มึงอยู่ปลายยุคแล้วที่ไอ้นั่นมันจะหล่นใช่ไหม ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ มันใช่ยุคเคเทเชียสป่ะที่อุกกาบาตมันหล่นเนี่ยน่าจะใช่น่าใช่ <laughs> ถ้าถูกผิดเดี๋ยวใครคอมเมนต์ด้วยก็แล้วกันนะผมนะมันก็มี เอกลักษณ์หางสั้นมากนะพวกเพเทซอร์นี่ส่วนมาก มันจะเพซิโอซอร์เนี่ยมันจะแบบว่าหางสั้นนะผมหางจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่แต่คอโคตรยาวเลยทีเดียว <laughs> มาดูในร่างที่2ของมันหน่อยแล้วกันในร่างที่2ของมันสีก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะผมมันก็เริ่มมีแบบว่าสีที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะก็เป็นสีน้ำเงินเหลืองนะผมนะแต่ว่าสีมันยังอ่อนอยู่นะแล้วก็เป็นว่ายังไงอะ โปะลงที่กลางหลังโปะลงเป็นแถบๆไปนะผมที่คอนี่ก็เป็นแบบขีดฆ่าเต็มไปหมดเลยนะผมรูปลักษณ์ยังคงเหมือนเดิมนะผมอ่ะดูรายละเอียดข้างๆมันหน่อยแล้วกันนะผมก็เขาบอกว่าตัวอย่างของมันที่รู้จักเพียงชิ้นเดียวถูกค้นพบ ในนิวซีแลนด์นะผมเป็นตัวอย่างที่แบบว่าเกือบสมบูรณ์เลยทีเดียวอ่ะแต่คำนี้ผมอ่านไม่ออกอ่ะมันชื่ออะไรอ่ะคิริกิอะไรเนี่ย <laughs> เขาบอกว่า มันยังไงอ่ะมันรวมตัวคิริกิอะไรสักอย่างเนี่ยเนี่ยอ่านไม่รู้จริงๆมันคืออะไรนะใครรู้คอมเมนต์ด้วยละกัน <laughs> อ่ะมา ในร่างที่3ของมันนะครับผมนะตัวมันก็มีสีเหลืองเด่นชัดขึ้นมานะผมแล้วก็สีน้ำเงินนะผมคาดไปคาดมาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผมก็เรียกว่าคอยาวมากเลยไม่รู้คอจะยาวไปไหน <laughs> รูปลักษณ์ยังคงเหมือนเดิมนะผมที่ใบพายนี่รู้สึกว่าจะมีสีเนื้อปรากฏขึ้นมาเล็กน้อยนะผมถ้าเกิดใครทำร่างนี้ได้ก็จะได้แบงค์เขียว100นะผมอ่ะดูรายละเอียดข้างๆหน่อย เขาบอกว่ามันต่างจากเพซิโอซอร์อื่นๆนะผมเพราะว่าฟันมันเล็กและมีจำนวนมากนะผมเชื่อว่าช่วยให้จับเหยื่อที่มีขนาดเล็กและรวดเร็วได้นะผมว้ายแสดงว่ากินตัวที่ว่องไวได้ <laughs> ก็คอมันยาวไงมันอาจจะฉกได้ไงฉกไงฉกในน้ำอ่ะเหมือนงูอ่ะมันก็เป็นงูอยู่แล้ว <laughs> ผมว่ามันเป็นงูนะทุกคนนะอ่ะมาดูร่างที่4ของมันนะผมในร่างที่4นี่เฟี้ยวฟ้าวที่สุดเลยทีเดียวตรงแก้มของมันนี่ก็มีเนื้องอกขึ้นมานะผม 3-4 อันนะผม เรียกว่างอกขึ้นมาได้ยังไงไม่รู้นะแล้วที่หน้ามันก็เป็นสีน้ำเงินไปแล้วนะผมซึ่งคาดเหลืองนี่เรียกว่าเด่นชัดเจนมากเลยทีเดียวตัวก็ เรียกว่าเปิดป่าไปหมด <laughs> เรียกว่าเปิดป่าไปหมดเลยก็เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ สีเหลืองสีฟ้าประกอบกันนะผมมีครีบที่กลางหลังนะแล้วก็มีครีบที่ปลายหางโผล่ขึ้นมานะผมโอเคแล้วก็ ใบพายของมันสีใบพายไม่เป็นสีน้ำเงินแล้วนะผมก็เป็นสีออกต้องเรียกว่าเหลืองเรื่อยๆนะผมแล้วก็แต้มด้วยสีเทานะผมอ่ะ มาดูรายละเอียดข้างๆหน่อยว่าเขาให้รายละเอียดอะไรมาเขาบอกว่าชื่อของมันนะแปลว่าคนกินปลาหมึกเนี่ยผมเพราะว่านักบรรพชีวินนะผมเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตเนี้ยมันยังไงอ่ะมันกินปลาหมึกอ่ะเป็นหลักนะผมโอเคผมก็ว่าประมาณนั้นแหละ <laughs> นะน่าจะใช่ป่ะอ่ะก็น่าเสียดายจัดๆเลยนะที่ตัวนี้ยังไม่มีร่างไฮบริดนะผมอ่ะมาดูอัตรา เลือดและพลังโจมตีหน่อยมันมีเลือดอยู่ 1,781 นะผมพลังโจมตี 557 นะผมอัตรา drop เงิน 78,567 นะผมต่อ 2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงให้ 70,000 ถือว่าเยอะมากเลยนะผม4 ชั่วโมงมันตกไปแสนฝ่าแล้ว <laughs> นะถือว่าเยอะมากเลยนะบางตัวนี่เรียกว่าให้แสนฝ่าแต่ว่า 12 ชั่วโมงอย่างเงี้ยถือว่าเยอะมากเลยนะผม น่าเสียดายที่ตอนนี้ยังไม่มีร่างไฮบริดนะอ่ะไปวันนี้เราจะไปท้าดวลกันที่ไหน ใครกันแน่ที่จะเหมาะสมเป็นคู่แข่งของเรา <laughs> คงมีที่เดียวนะผมที่มันจะเข้าไปต่อสู้ได้นะในเวลานี้นะผมนั่นก็คือ PVP นั่นเองแต่ขอผมเอาตัวนี้ออกมาก่อน <laughs> ไม่ได้ พี่เฮียมก็เหมียนเกียนอย่างเงี้ยต้องเอาออกมานะผมแล้วก็หมูป่ากันแล้วกันง่ายๆไปนะผมแล้วก็เดี๋ยวได้ฟักอะไรอยู่วะฟักอยู่นะผมมาลุยกันสำหรับ PVP นะผม อ่ะ ผมก็จะเล่น PVP ของสัตว์น้ำนะผมเอ้ยมาเลย skill ไม่เกี่ยวข้องได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย มันเป็นธาตุอะไรวะ ผมไม่มั่นใจนะธาตุน้ำนะผมเมื่อมันเป็นธาตุน้ำเดี๋ยวผมจะ เอาเราต้องมีธาตุกระดอง นะไม่ได้ ธาตุกระดองต้องเอาไปเล่นซะเนาะ <laughs> เราจะเอาตัวกระจอกงอกงอกไปเลย <laughs> งอกง่อยไปเลยดีป่ะไหม ธาตุกระดองเหรอเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็เราต้องมีธาตุถ้ำนะผมเอาตัวนี้เป็นตัวหนึ่งแล้วเราก็มีมันอยู่ไหนวะ <laughs> มาลุยกันดีฝ่านะผมดูซิว่าผมจะสามารถเอาชนะฝั่งนู้นได้หรือไม่นะผมเพราะคู่ต่อสู้ตอนนี้ PVP เนี่ยเรียกว่าจัดจ้านทุกคนเลยนะผมนี่ไงเห็นไหมจัดจ้านสุดๆอ่ะ <laughs> มาเลยปะทะเดือดกันสักหน่อย ดูซิใครกันแน่ที่แข็งแกร่งที่สุด ตัวไฮบริดมันน่ากลัวมากเลยนะแล้วก็อันตรายมากเลยนะ800เลยเหรอ800เท่าไหร่อ่ะโอ้โหแล้วมันชนะธาตุเราด้วย ป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงก็รอด เพราะเราเริ่มก่อนนี่ได้เปรียบจัดๆถ้ามันเริ่มก่อนนี่เราตาย เรียกว่าตายแน่นอนมาดูซิ ตึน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 เปลี่ยนตัวนะครับผมต้องแยบเราแน่ๆแยบไหม อันแน่แยบแบบมวยไทยนี่นะไม่เป็นไรนะผมเลเวล11เนี่ย1,200เนี่ยป้องกัน2ไว้ก่อนยังไงต้องป้องกันจัดๆไว้ก่อน OP ต้อง OP แน่มาเลยยังไงเอาชนะเราไม่ได้ง่ายๆหรอกเชื่อดินะเรานี่ความแข็งแกร่งมันมี เอ้ยโจมตี2เนี่ยผม ยังอยู่ได้สบายบือ <laughs> เก็บ stack ก่อนเราอาจจะไม่ได้ใช้ไม้ตายนะเนี่ยดูจากอาการนะผมเพราะว่าฝั่งนู้นแข็งแกร่งมากเลยทีเดียวแต่ว่าไม่ต้องกลัว กูเล่นจนกว่าจะได้ใช้ไม้ตายแหละ <laughs> มา โจมตี3โดนเข้าให้แล้วนะผม โดนกระแทกอย่างจังเจ็บแปบเลยทีเดียว ลงไปนอนกองเตาขนองโกมา <laughs> แกดูถูก Jungle of Tears ของฉันเกินไปโจมตี1โจมตี2โจมตี3 4 5เลยเหรอ <laughs> ต้องโจมตีเยอะจัดๆป้องกัน2ก็ยังไหวนะยังได้อยู่นะป้องกัน2ไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวไม่ได้ใช้ไม้ตายไงเรื่องมันมีแค่นี้แหละงับงับงับกัดรัวเรียบร้อยลงไปนอนกองนะผมเลือดมันเยอะเกินไปตัวนี้ทำให้เราเสีย stack จัดๆไม่ได้ใช้ไม้ตายแน่ๆนะผม <laughs> เรียกว่าไม่ได้ใช้ไม้ตายแน่ๆ แต่ว่าผมว่ามันเปลี่ยนตัว เปลี่ยนนะเปลี่ยนตัวจริงๆด้วยนะผมโอเคมี300นะผมแต่ว่าเราป้องกันอยู่แล้ว โจมตี2สบายสบายดีเบอร์ <laughs> เก็บไว้ให้หมดเลยโอเค ก็ไม่ได้ใช้ไม้ตายอยู่ดี <laughs> พูดเลยไม่ได้ใช้ไม้ตายอยู่ดีวิเรามี500นะจะได้ใช้ไม้ตายก็ได้ดูที่มันโจมตีเราเท่าไหร่นะผม มาโจมมาได้แล้วโจมตี4เหลือ1เองโอ้โหบ้าบอที่สุด แล้วเราจะได้ใช้ไม้ตายได้ไงวะให้มันได้อย่างงี้เด้มาเลยมาวัดใจกัน โจมตี1โจมตี2 3ป้องกัน1พอถ้าเราอยากใช้ไม้ตาย เราแพ้ธาตุ แต่เราก็พอไหวอยู่มา โอเค <laughs> ป้องกัน1ก็พอนี่นะความไม่ตายมันต้องมีป่ะนะโอเค170เองยังไงล้มเราไม่ได้แน่ <laughs> ฉันคนนี้ได้ละที่จะเป็นฝ่ายชนะแล้วใช้ไม้ตาย <laughs> มาเลย ใส่มาเลย โอ้ยโจมตี4นะผม <laughs> เสร็จแล้วแหละทีนี้ฉันต้องชนะอย่างแน่นอน ไปเลยจัดการมัน kaiwhekea ไปเลย คำรามนะผมนี่ kaiwhekea ของผมก็บินขึ้นไปท้องฟ้าแล้ว แล้วก็ทิ้งบอมลงมา บึ้ม มันไม่ใช่ท้องฟ้าป่ะนี่มันในน้ำทะเล <laughs> ลืมไปทุกคนนึกว่ามันเป็นบินได้ซะอีก <laughs> โอเคมันก็เหมือนบินได้จริงๆนะผมนี่ไงเห็นไหมเรียกว่าโบยบินจัดๆอ่ะ ไม่ตายออก เป็นไม้ตายของตระกูลไอ้นี่เท่านั้นนะผมเพซิโอซอเท่านั้นนะที่จะใช้ท่านี้นะผมเรียกว่าไม่ได้เห็นมานานเลยทิ้งบอมเนี่ยผมตึ๊ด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 โอ้ อะไรเนี่ยทำไมทำกับฉันเจ็บปวดรวดร้าวอย่างงี้ขอดูโฆษณาซะหน่อยแล้วกันเช้านี้ขอแก้ตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมตึ๊ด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 โอ้ได้ดีเอก็ยังดีอ่ะ <laughs> ดีฝ่าอาหารกับเงินนะผมโอเคก็ผ่านไปด้วยดีนะสำหรับการรีวิวของผมนะผมนะ คิดว่าน่าจะดีแหละ <laughs> ถ้าไม่ดีก็ อย่าว่ากันกันแล้วกันนะผม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบว่ามีเลือดเยอะมากเลยนะแล้วก็พลังโจมตีก็ไม่ด้อยเลยนะสำหรับ kaiwhekea นะผมนะ kaiwhekea โอ้ชื่อเรียกยากชิบหายเลย <laughs> ให้มันได้อย่างงี้ดิอ่ะพอดีฝ่านะสำหรับเช้านี้นะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยทุกคนส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะผม See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ